สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้วครับกับหวยฮานอยเนาะครับเนาะครับผมที่เก่าเวลาเดิมเนาะครับเนาะที่เก่าเวลาเดิมกับหวยฮานอยหนุ่มโชคนะครับเด้อครับผมฮานอยมื้อนี้หนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดใหม่เดี๋ยวเด้อครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะวิ่งรูดมีห้าสองสามเด้อเด่นที่ห้ากับสามรองสองเนาะเด่นสุดก็มีห้าสองห้าสามแล้วก็สองสามเด้อ จับคู่ก็มีสองหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดห้าห้าเก้าเก้าสองสองสี่ห้าสามแปดหกแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะเด่นให้ที่สองหกหกสามสามเจ็ดแปดห้าห้าเก้าเก้าสองสองสี่แล้วก็ห้าสามเด้อวงกลมให้ตัวไหนคือเด่นเนาะสามตัวตรงตัดเล่นก็มีห้าสองสามแล้วก็ห้าสี่สามฟันขาดไปเลย ชุดวินก็มีสองสามสี่ห้าส่วนเบิ้ลก็มีห้าห้ากับสามสามเนาะครับผมวันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมเนาะปู่นคบัตเหมือนเดิมสององค์เนาะสายมูของเรามูเหมือนเดิมแตกทุกวันเนาะฮานอยหนุ่มโชคแตกทุกวันโอเคนี่คือฮานอยหนุ่มโชคนะครับแคปหน้าจออะไรครับมุมสูงนะครับแคปหน้าจอมาเลยเราจะไปรีบลงเราจะรีบไปลงให้นะครับเราจะลงไม่ทันเลขใกล้จะออกแล้วเนาะบ่ายสามบ่ายสามโมงแล้วสิบห้านาฬิกาแล้วเดี๋ยวไปเราเราไปฟังหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ไปต่อที่ฮานอยกันนะครับครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ